สวัสดีค่ะทุกคนการปฏิมานะคะจาก Century 21 Design Corner ค่ะ วันนี้กันจะพาทุกคนมาชม pool villa โครงการใหม่ล่าสุดนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณทุ่งกลมตาลหมัน 26 ค่ะ บริเวณที่กันยืนอยู่นี้นะคะ จะเป็นไซต์ก่อสร้างโครงการ pool villa ในอนาคตค่ะ สำหรับทำเลที่ตั้งของโครงการนี้นะคะ จะเป็นวิวเนินเขาค่ะ สังเกตด้านหลังของการนะคะ ก็จะเป็นภูเขาค่ะ พื้นที่ก่อสร้างนะคะสำหรับไซต์ก่อสร้างนี้นะคะ ประกอบไปด้วยบ้านพักทั้งหมดจำนวน 13 หลังค่ะ แต่ละหลังนะคะขนาดที่ดินเริ่มต้นที่ 94 ตารางวา ใหญ่ที่สุดคือ 150 ตารางวาค่ะ แต่ว่าขนาดบ้านนะคะเท่าๆกันก็คือ 232 ตารางเมตรค่ะ โดยทุกหลังนะคะจะเป็น pool villa เหมาะแก่การลงทุนหรือว่าจะซื้ออยู่เองก็ได้ค่ะ โดยทางเข้าของโครงการนี้นะคะ ก็จะเข้ามาจากถนนทุ่งกลมตาลหมันเส้นหลักเพียง 200 เมตรค่ะ โครงการนี้จริงๆแล้วเป็นโครงการที่ 2 นะคะ แต่ว่าโครงการแรกเนี่ยขายหมดไปแล้ว โดยตำแหน่งที่ตั้งของโครงการแรกเนี่ยจะห่างกับโครงการนี้ 3 กิโลเมตรค่ะ จริงๆ แล้วในระหว่างที่การถ่ายทำอยู่นี้นะคะ บ้านทั้งหมด 13 หลังได้ขายไปเหลือเพียงแค่ 3 หลังสุดท้ายเท่านั้นค่ะ ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวกันจะพาไปดูบ้านหลังโครงการแรกนะคะ ที่เสร็จแล้ว และเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงโครงการบ้านแม่ pool villa โครงการแรกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการแรกซึ่งตอนนี้ขายหมดไปแล้วนะคะ ถึงอยากได้ก็ไม่มีค่ะ สำหรับแบบบ้านนะคะก็จะเป็นแบบบ้านโมเดิร์นสไตล์ Nordic นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ เป็น pool villa ทุกหลังค่ะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 5,500,000 ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันค่ะ ขณะนี้เราก็อยู่หน้าบ้านแล้วนะคะ ตามมาค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตามเข้ามาในบ้านกันเลยนะคะ โอ้สระว่ายน้ำสวยมากๆเลยค่ะ ขนาดกำลังดีนะคะ มีมุมให้นั่งเล่นพักผ่อน แล้วก็มีห้องนอนที่มองเห็นวิวสระด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านนี้กันค่ะ โอ้โห ห้องนั่งเล่นนะคะ ขนาดกำลังดีเลยค่ะ ต่อเนื่องกับพื้นที่ของครัวนะคะ มีพื้นที่นั่งกินข้าว จริงๆ แล้วเนี่ยบ้านขนาดนี้กำลังอบอุ่นน่าอยู่เลยนะคะสำหรับพื้นที่ 232 ตารางเมตร ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยค่ะ ทันทีที่การเดินเข้ามาในบ้านหลังนี้นะคะ ก็รู้สึกได้ถึงความอบอุ่น และรู้สึกว่าคุ้มราคา 5,500,000 บาทมากๆค่ะสำหรับ pool villa ขนาด 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอย 232 ตารางเมตร ที่นี่ถือว่าตอบโจทย์นะคะ ในราคาที่คุณเอื้อมถึงค่ะ เหมาะที่จะเป็นทั้งบ้านหลังแรกนะคะหรือเป็นบ้านหลังที่ 2สำหรับการพักผ่อนของใครหลาย ๆ คนจากกรุงเทพค่ะ มองจากมุมครัวนะคะจะเห็นว่าฝ้านะคะ ให้โถงสูงถึง 5 เมตรทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องนอนกันนะคะ ว่ามีกี่ห้องนอนและเป็นยังไงบ้าง มาดูห้องนอนแรกกันค่ะ อันนี้น่าจะเป็นห้องนอน master นะคะ เพราะว่าเขาให้วิวสระว่ายน้ำค่ะ ห้องน่ารักมากเลยนะคะ ตกแต่งได้อบอุ่นมากๆ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยขนาดกระทัดรัดค่ะ ส่วนของห้องน้ำนะคะก็ให้วัสดุที่เรียบง่ายแล้วก็อบอุ่นค่ะ ทุกอย่างเป็นโมเดิร์นนะคะทันสมัย สิ่งที่เห็นนะคะก็คือโครงการให้ตามนี้เลยค่ะ เพียงแต่ว่าเฟอร์นิเจอร์นะคะจะไม่ได้รวมอยู่ในราคานี้ค่ะ ลูกค้าจะต้องสั่งเพิ่มค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกห้องนอนหนึ่งกันค่ะ ว้าว ห้องนอนนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ พื้นที่ใช้สอยกำลังพอเหมาะ ทีละกันคิดว่าบ้านในราคาขนาดนี้นะคะ ให้สระว่ายน้ำด้วยตัวบ้านน่าจะเล็กค่ะ แต่จริงๆไม่ใช่เลยค่ะ กว้างมากค่ะ มาดูห้องนอนที่ 3 กันค่ะ ห้องนอนที่ 3 นะคะ ก็เป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะคะ ใช้ได้จริงค่ะ ไม่มีห้องไหนที่เล็กเกินไปเลยนะคะ จริงๆแล้วทุกห้องสามารถที่จะใช้อยู่ได้จริงค่ะ ตอนนี้กันอยู่นอกบริเวณตัวบ้านแล้วนะคะสระว่ายน้ำพื้นที่ตรงนี้อบอุ่นน่าอยู่มากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสวนข้างๆกันว่าเขาจัดไว้ยังไงค่ะ ตอนนี้เรากลับมาอยู่หน้าบ้านอีกแล้วนะคะ กันลืมบอกไปว่าจริงๆแล้วที่นี่จอดรถได้ 2 คันนะคะ แล้วก็มีสวนบริเวณข้างๆบ้านนะคะ จะมีสวนขนาดเล็กๆนะคะ อยู่บริเวณรอบๆบ้านค่ะ สำหรับบ้านในโครงการที่ 1 นะคะ ได้ขายหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือเพียงแต่ 3 หลังสุดท้ายของเฟส 2 นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยสามารถติดต่อทีมงาน Century 21 Design Corner ได้เลยนะคะ บ้าน 3 หลังสุดท้ายใครจะเป็นผู้โชคดี ถ้าใครสนใจติดต่อกันได้เลยค่ะ 0969787896 สวัสดีค่ะ